สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาทำน้ำผักผลไม้ปั่นด้วยระบบสูญญากาศนะครับ ยี่ห้อ OZEN นวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลีเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็มีบรอกโคลีนะครับ มีสับปะรด แล้วก็มีน้ำมะนาวนะครับ สูตรนี้เนี่ยจะมาทำให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยละลายลิ่มเลือด ช่วยลดอาการภูมิแพ้ ช่วยกระตุ้นระบบย่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำสูตรนี้ด้วยเครื่อง OZEN ปั่นด้วยระบบสูญญากาศกันครับ ผมก็จะโถปั่นออกมานะครับ แล้วก็เปิดฝา ส่วนบรอกโคลีเนี่ยครับ หรือว่าสับปะรดเนี่ยก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ปั่นได้ง่ายนะครับ สูตรนี้ก็ บรอกโคลีจะน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็สับปะรดจะมากสักนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าลูกค้าสามารถที่จะไปปรับสูตรได้นะครับ จะเพิ่มสับปะรดมากกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำมะนาวนะครับ แล้วเราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาโถปั่น แล้วก็มาวางในเครื่อง แล้วก็ปิดฝาสุญญากาศนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็มาเริ่มปั่นกันได้แล้วครับ ผมจะเริ่มเปิดสวิตช์นะครับ พอเปิดสวิตช์ไฟเข้าเครื่องก็จะมีสัญญาณบอกเรานะครับ แล้วเราก็มากดปุ่ม เปิดนะครับ ในครั้งนี้ผมจะใช้ปุ่มออโต้เพียงปุ่มเดียวนะครับ ก็คือกดแล้วเดี๋ยวเขาจะดูดอากาศออกแล้วก็ปั่นนะครับ เขาก็จะเริ่มขั้นตอนแรกก็คือจะดูดอากาศในโถปั่นออกไปก่อนนะครับ ให้ข้างในเนี่ยเป็นระบบสูญญากาศ หลังจากที่เขาเป็นระบบสูญญากาศเขาจะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดออกซิเดชันนะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยเราได้ดูดอากาศออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนการปั่นนะครับ เวลาเราจะเอาโถปั่นออกจากเครื่องเนี่ย เราต้องดึงจุกยางที่อยู่ข้างบนเพื่อให้คลายระบบสูญญากาศออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดฝา นะครับ อันนี้ถ้าเปิดฝานี่เปิดไม่ได้นะครับ วิธีการเนี่ยถ้าว่าเราเรายังไม่ได้ทานนะครับ เราจะเก็บไว้ในเหยือกที่เขามีมาให้กับตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ อ่า โอเค เราก็เทลงไป ในเหยือกเพื่อเราจะไว้เก็บ ไว้ในตู้เย็นนะครับ ต่อไปเราก็ทำให้ในนี้เป็นสูญญากาศเพื่อไม่ให้เกิดออกซิเดชันและสามารถที่จะเก็บน้ำผักผลไม้ไว้ได้นานกว่าปกตินะครับ แล้ววิตามินและเอนไซม์ก็ไม่โดนทำลายนะครับ แต่ในครั้งนี้เราจะกดปุ่ม ทำให้เป็นสุญญากาศปุ่มเดียวนะครับ พอข้างในเป็นสุญญากาศเครื่องจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ต้องเปิดจุกคลายแรง คลายให้เป็น ไม่ให้เป็นระบบสุญญากาศแล้วก็เปิดฝาครอบลงมา อันเนี้ย เราก็สามารถที่เอาเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ แล้วก็ยังคงความสดความใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ สีนี่จะสวยมากเลยครับ ถ้าเผื่อเราจะมาดื่มนะครับ เปิดไม่ได้เหมือนกัน เพราะเป็นสุญญากาศ ดึงจุกข้างบนนี่ฮะ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดื่มสักนิดนึงนะครับ เนียนนุ่ม รสชาติดีครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นด้วยระบบสูญญากาศทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ